ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะจะได้อยู่ที่ตลาดอะไรนะตลาดมสวนะคะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะแต่ว่า รู้สึกนะคะมันจะมีทุกๆวันพฤหัสนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนมาบ้างวันไหนอีกบ้างนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจ้าจะพาทัวร์คุณผู้ชมเนี่ยทัวร์ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละมันจะมีมันจะใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่มันจะมีทุกซอกทุกมุมของเอ่อตรงแถวหน้ามหาลัยนะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนเล็กๆส่วนย่อยๆส่วนในซอกอีกซอกหนึ่งนะคะแต่จะมีสองฝั่งนะคะฝั่งนู้นก็จะซอกหนึ่งฝั่งนี้ก็จะอีกซอกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนของแห้งแต่ฝั่งนู้นจะเป็นอาหารที่สามารถทานได้เลย
ใช่ แล้วก็ตรงตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพวกเสื้อผ้านะคะเป็นพวกเสื้อผ้าก็เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เสื้อผ้า
สตรอเบอรี่ฉ่ำมากสตรอเบอรี่ฉ่ำมากคุณผู้ชมค่ะ แหม่มกินอะไร
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสดนะคะอีแบบกินเฉาก๊วยนมสดซื้อไปให้อีมอสด้วยแก้วหนึ่งนะคะส่วนฝั่งเอ่อจะเป็นนะคะเรากำลังอยู่ตรงแถวโซนผลไม้นะคะฝั่งนี้นะคะแต่โซนข้างหน้าเจด้าเนี่ยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นโซนของพวกเสื้อผ้าของประดับมากมายหลายอย่างนะคะซึ่งเอ่อก็จะอยู่ตรงตึกตึกนี้เนี่ยแหละระหว่างสองตึกนะคะที่จะเป็นตึกเอ่อเอ่อซาวูโฮเทลนะคะซาวูก็คือ ศรีนครินทร์วิโรจน์โฮเทลนะคะมันจะเป็นโรงแรมนะคะแต่ไม่รู้ว่าฝั่งนี้มันคืออะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีเอ่อเป็นมอเตอร์โชว์นะคะเล็กๆนะคะของคณะของการตลาดนะคะจากคณะสังคมศาสตร์สาขาการตลาดอะไรแบบนี้เนี่ยแหละไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าแต่ก็ใช่แต่ว่าเห็นมันอยู่หน้าอันนี้แต่เมื่อวานถามพี่เขาแล้วแต่น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ อันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ นะคะอันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดนะคะเป็นเกร็ดความรู้สำหรับใครที่จะมาเข้ามสวสำหรับใครที่จะมามสวนะคะทุกวันพฤหัสเนี่ยเขานางจะมีเอ่อนางจะมีตลาดนะคะเยอะแยะมากมายนะคะใครที่อยากจะเบิกเงินนะคะก็จะนางก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ในเอ่อซาวูโฮเทลนะคะแล้วก็มีธนาคารเอ่อกรุงไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดนะคะเป็นเกร็ดสมองความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะอีกฝั่งหนึ่งแบมไปฝั่งนั้นนะอยาก ทำไม ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก็ได้มึงเริ่มจากตรงอ๋อตรงนั้นมันลงไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าลงได้ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่ รอบล้อมไปด้วยตึกนะคะ ล้อมไปด้วยตึกนะคะตึกมากมาย ใครที่จะมานะคะ มาลง เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีได้นะคะหรือว่ามาลง บี ที เอส อโศกแล้วก็บอกว่ามาที่มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เป็นพี่ๆเขา เขาเอ่อ อะไรอะที่เขาบริจาคเนาะเป็นพี่ๆในมหาลัยนะคะ ที่เขาเปิดบริจาคนะคะ รับบริจาค เงินทองเอ่อที่ไปไปอะไรไม่รู้ไม่ได้ฟังชัดนะคะอ่ะโอเคมาเริ่มกันที่โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ โอเค มากัน อันนี้นะคะจะเป็นพวกยำแหนมนะคะ ยำแหนมเป็นเอ่อเป็ดนะคะ เป็นเป็ดเป็นไก่ แล้วก็เป็น เอ่อห่อหมกทะเลนะคะ เป็นห่อหมกทะเลแล้วก็เป็น เป็นอะไรอ่ะอ๋อหมูทอด หมูทอดหมูยอเอ้ยแว่นฉันมัวหรือเปล่า แว่นมัวหรือเปล่า นะคะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่นะ ก็คือ
เนี่ยร้านเนี้ยอร่อยตะโก้ร้านเนี้ยอร่อย
ใคร มึงกินมาแล้วเหรอ
กินแล้ว
แต่ว่าตอนนี้อิ่มอ่ะ ตอนนี้อิ่มมากนะคะ อันนี้ปลาทูนะคะ ก็คือเอาง่ายๆสรุปเลยนะคะ ก็คือใครหิวข้าวก็มานะคะ ใครหิวข้าวก็มาก็อิ่มนะคะ จบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอเค อาจจะสุดแล้วนะคะ จะไปแล้วนะคะ จะสุดแล้วนะคะ ใครที่เอ่อเคยมานะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้ หรือว่าใครที่อยากถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่แถวไหนมายังไงนะคะ ถามพี่เจด้าได้นะคะ ถามเจด้าได้ เพราะว่านี่ก็แบบนี่ก็เพิ่งเพิ่งเคยมาครั้งที่สองแต่ว่าเพิ่งจะเดินจริง ๆ ก็ครั้งนี้นะคะ ซึ่งมันก็โอเคเลยแหละ มันมันดีในระดับหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนตลาดทั่วไปแต่ว่า แต่ว่ามันแค่มันอยู่ในมหาลัยแค่นั้นนะคะ แต่แดดร้อนมากนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเขาเปิดยาวถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมงนั่นแหละประมาณนั้น เพราะว่าเมื่อวานมาเขาก็เพิ่งเก็บกันนะคะ เท่าที่เดานะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลไม่แน่นนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย